ที่พันที
ว้าว ครับจอ Android นะครับในรถ Mitsubishi Triton นะครับแวะเวียนกันเข้ามาติดเรื่อยๆนะครับมีทุกรุ่นทุกชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงนะครับใส่ได้หมดนะครับ built-in ตรงรุ่นนะครับกรอบ นะครับครบหมดเลยตัวนี้จะเป็น built-in ตรงรุ่นสำหรับ Mitsubishi ตัวเตี้ยนะครับแล้วก็มี Mitsubishi นะครับที่เป็นตัวสูงนะครับกรอบก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็มีสเปคให้เลือกเพียบเลยนะครับผม นะเปลี่ยนจอ Android นะครับรถเก่ารถใหม่ใส่ได้หมดนะครับ วิทยุเก่าเสียนะครับมาใส่จอ Android ราคาหลักพัน นะครับแล้วเอาไปใช้งานได้แบบ ประกันเรา2ปีเอาอย่างนี้ดีกว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผมดูแลหลังการขายให้ชัดเจนมีหน้าร้านชัดเจนนะครับผมTJ-CLUBแต่งรถนะครับบนถนนกาลพฤกษ์บนพื้นที่ใหม่นะครับ1ไร่นะครับ รองรับลูกค้าได้แบบรถเพียบๆเลยนะครับผม by TJ-CLUBแต่งรถนะครับ
อีกสักแป๊บหนึ่ง ให้หายคิด
ขอบคุณครับ